เราเข้ามาแถวที่สอง แล้วเราก็ยังเดินไม่ได้อยู่ดี
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะคะมาชมบรรยากาศโรงทานนะคะ ที่วัดใหม่กวางทองนะคะ เป็นอะไรที่ Amazing มากนะคะ ปีนี้เพื่อนติดตามรับชมกันดูนะคะว่าทำไมเราถึงบอกว่า Amazing นะคะ ผู้คนที่มาร่วมงานนะคะ ก็เบียดเสียดยัดเยียดกันมากเลยนะคะ เราก็ว่าคนทั้งประเทศมารวมกันที่นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เป็นอะไรที่แบบโอ้ย แน่นอึดอัดไปหมดเลยนะคะ คนเยอะมากนะคะ วัดแทบแตกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินฝ่าฝูงชนไปนะคะ แต่ละซุ้มแต่ละโรงทานนะคะ เราจะสามารถที่จะ ค่อยๆเดินไปได้ไหมตามรับชมกับเราไปเลยนะคะ
อันนี้อันนี้ให้จ๋าเดี๋ยวจ๋ามา เออเออ จ๋าหิวข้าวมากเดี๋ยวให้จ๋า เออ ใส่แล้วยาย เออเออ เออแน่เออแน่ โอ้ยฉันมาไม่ถึงเลยเธอ ค่ะค่ะถ่ายรูปเลยค่ะ ถ่ายรูปสวยๆให้หน่อยค่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ ราดหน้าหม้อยักษ์ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
เอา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 ซองมาใส่นะ
นี่ขนาดเราถือขนมอยู่ในมือนะ ยังจะโดนแย่งคามือเลยเห็นไหมคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ
เข้าแถวเรียบร้อยนะคะ ภาพมันจะออก YouTube นะ เข้าแถวเรียบร้อยนะคะ โอ้โหแน่นแน่นขนาดเลยเดินไม่ได้เลย จะเป็นลม
นี่เราก็เดินมาถึงที่ซุ้มนะคะ ซุ้มผลไม้แช่อิ่มนะคะ ของคุณน้าสมคิดนะคะ แล้วก็คุณน้าประกอบนะคะ ก็มีแจกมะกอกน้ำดองไปแล้วนะคะ ชุดหนึ่งอันนี้คือชุดสองนะคะ รอแจกรอบที่สองนะคะ เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศรอบๆแล้วนะคะ เราก็จะมาตักกระเพาะปลาแจกต่อนะคะ
จะแสดงนะจะไม่ให้ฉันกินนะลูกสาวจะมากินบอกให้แต่นางรำเดี๋ยวฉันจะเอาไม้เรียวมาตีนางรำโอ้ แม่เมืองนี่เฮ้ย ไอ้อย่างบอกม่วงแค่อิ่ม แต่ฉันไม่ได้กินนะเธอจะโดนนะ โอ้ยไปบ่ได้เลย โอ้ย โอ้ยสาธุชนมากันเนืองแน่นนะคะ ตรงนี้เป็นขนมจีนน้ำยา โอ้ยน่ากินมากเลยลูกชิ้นลอยเต็มหม้อ
นี่เราข้าวเหนียวไก่ทอด
ข้าวเหนียวไก่ทอด โอ้โรงทานผลไม้แตงโมหวานขอด้วยหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผลไม้ก็ปอกแทบไม่ทันเลยนะคะ
อือหือสดสดขูดมะพร้าวสดสดเลยทำกันใหม่ๆ
สดๆเลย
ตรงนี้ทำอะไรคะเนี่ย ขนมตาลยังไม่ได้นึ่งเนาะหรือนึ่งอยู่ โอ้ย <laughs> ดูคนเดินไม่ได้เลย ทำออกไม่ทันเลย <laughs> โอ้ย เราเข้ามาแถวที่สอง แล้วเราก็ยังเดินไม่ได้อยู่ดี
เราจะได้กินไหมเนี่ย
จะเป็นลม แซนด์วิชค่ะแซนด์วิช
ขนมค่ะ
เราจะไปกินกาแฟ
แจกแล้ว
อ่ะ
สองอัน
เอานี้อันหนึ่งเดียวอันหนึ่งได้ไหมคะ ก็เออโอ้ยมันไม่ไป โอ้ยจะไปตัดคลิปออกกัน ลบ โอ้ย
ชื่อท่านว่า คุณพี่ทะเบียน อาสาเกียรติมากกับวันนี้ห้าร้อยบาท
โอ้ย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 โอ
สาธุสาธุสาธุ อันนี้คุณพี่มาจากที่ไหนครับ
้ย โอ้ย
อีกหนึ่งพันบาทหลวงพ่อวัตถุมง้คลหลวงพ่อให้อิติปิโสภควาหลวงพ่อบุญธรรมสัมมาภควาโลติหังพุทโธธโมพุทธัง
โอ้ยโอ ย อันนี้ปลาท่องโกนะคะสังขยานะคะ
ขอให้รวยนะครับนะครับขอให้รวยนะครับนะครับ
มีซุ้มอาหารหลากหลายให้เลือกรับประทานนะคะ
มอบให้หนึ่งองค์สาธุ
โรงทานวัดใหม่กวางทองนะคะ
สำหรับท่านที่ทำบุญหนึ่งพันบาท วันนี้ มอบเรื่องเหรียญหลวงพ่อบุญธรรมขนาดนิ้วให้หนึ่งองค์นะเจ้าครับ
พี่บอลหมดแล้วเหรอ
สาธุสาธุ มีโอกาสมาแล้วก็ขอเรียนเชิญ
หมดแล้ว
มี
ยังไม่ได้ลง
สี
เดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลง
สีทอง สีดำมัน
รู้สึกจะหายใจไม่ออก
แล้วก็ สี สีสีอะไรสีดำกับสีทองรวมกันที่สีอะไร
โอ้แถวยาวเหยียดเลย
นะครับ ร่วมทำบุญหนึ่งพันบาท
โห แต่ละโรงทานนะคะมาเป็นหม้อยักษ์หม้อใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ
ได้รับวัตถุมงคลรุ่นแรก อ่า อ่าหนึ่งพันบาทโอ้นี่แหละติดเลยครับติดเลยครับติดได้เลยติดได้เลยครับอ่าเอาสีอะไรครับเสียครับ
เดี๋ยวหม้อยักษ์หม้อใหญ่ลูก
นะ ผมว่าสีนี้ก็สวย สีสีนี้สวย นะครับอยากได้สีไหนเลยเลยครับท่านสวยครับ
อะ อะไรนะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณ
เออแม่กลับบ้านแม่เหนื่อย
คุณพงพงมาจาก